สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามารีวิวคาเฟ่ใกล้อำเภอโนนไทย นั่นคือคาเฟ่เฌอมาดา ตั้งอยู่ที่ตำบลมะค่า พอเข้ามาในร้านนะคะ จะมีจุดวัดอุณหภูมิ พอเข้ามาในร้านจะมีจุดบริการเครื่องดื่มอาหาร ภายในร้านสะอาดมากเลยค่ะ ข้างในจะมีจุดให้ถ่ายรูปหลายมุมเลยค่ะ ทางร้านจะเน้นให้คาเฟ่ไปทางธรรมชาติ ส่วนข้างนอกนะคะ จะมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมาก เต็มไปด้วยต้นไม้ บอกเลยค่ะ คนรักสายธรรมชาติห้ามพลาด ทางร้านคาเฟ่จัดทำบ้านต้นไม้ ไว้ให้ลูกค้าไปนั่งเล่นชิลๆอีกด้วย และสำหรับคนที่สนใจอยากมาพักผ่อน ทางคาเฟ่ก็มีห้องพักไว้บริการด้วยนะคะ มีที่นั่งเล่น ที่ให้เดินเล่น และที่ให้ถ่ายรูปเยอะมาก ธรรมชาติภายในและภายนอกคาเฟ่สวยมากๆค่ะ คุ้มมากๆกับการที่ได้ไปเที่ยว และนี่คือภาพที่เราได้ถ่ายที่คาเฟ่เฌอมาดาค่ะ